นอกจากตำนานแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์ ที่เราคุ้นหูกันดีแล้ว แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า อีกไม่ไกลจากตรงนั้นก็ยังมีวัดแห่งหนึ่ง ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเปรตที่มักจะโผล่มาให้คนเห็นบ่อยๆ บอกได้เลยว่าวัดนี้อยู่ในใจกลางกรุงเทพ ครั้งหนึ่งมีคุณลุงที่คอยดูลานจอดรถวัด ได้นั่งงีบอยู่ ไม่นานก็รู้สึกว่ามีเงาพาดผ่านหัว เมื่อแหงนหน้ามองขึ้นดูก็เห็นเป็นท่อนล่างของมนุษย์ แต่ทว่าขานั้นสูงยาวหลายเมตร และมีเท้าที่ใหญ่มากๆ เดินข้ามผ่านหัวของตนไป คุณลุงจึงรู้ว่าโดนผีเปรตหลอกเข้าให้แล้ว เรื่องถัดมาคือ พนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง เพิ่งกลับถึงบ้านหลังเลิกงานช่วงเวลาตีสาม บ้านของเธอเป็นอาคารพาณิชย์สูงห้าชั้น สามารถมองเห็นวัดแห่งนี้จากตรงหน้าต่างได้ หลังจากที่เธอเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ก็เข้าไปอาบน้ำ พอทำอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย กำลังจะเอาผ้าขนหนูไปตากที่ตรงหน้าระเบียง จู่ๆเมื่อมองไปยังฝั่งวัด ก็เห็นเหมือนต้นไม้สูงยืนอยู่นิ่งๆไม่ไหวติง แต่เท่าที่ตนจำได้และเห็นวัดนี้ทุกวัน วัดแห่งนี้ไม่มีต้นไม้สูงขนาดนี้ จึงตั้งสติและหันมามองดูอีกครั้ง คราวนี้ต้นไม้ต้นนั้นมันเดินได้พร้อมส่งเสียงหวีดร้องราวนกหวีด เมื่อเห็นดังนั้นเธอจึงรีบปิดหน้าต่าง แล้วสวดมนต์เข้านอนด้วยความหวาดผวา หลังจากผ่านไปหลายปี ชาวบ้านคิดว่าเปรตตนนี้คงหายไปนานแล้ว แต่เมื่อไม่นานวัดกำลังจะจัดงานประจำปีขึ้น จึงได้ว่าจ้างลิเกมาจัดแสดง ทีมงานลิเกจึงเข้ามาติดตั้งเวทีหลวงหน้าสามวัน หนึ่งในนั้นมีหน้าที่นอนเฝ้าฉากลิเก ในระหว่างที่นอนกำลังเพลินๆ แล้วเปิดวิทยุฟังเพลงไปด้วย แล้วได้ยินเสียงดังหวีดยาวๆ เขาคิดว่าคงเป็นสัญญาณแทรก ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่พอนอนไปสักพักก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ ตอนที่กำลังจะเดินถึงห้องน้ำก็ต้องผงะ เพราะที่เห็นต่อหน้าคือเปรตรูปร่างสูงใหญ่ กำลังยืนโยกตัวและส่งเสียงร้องดังวีด เป็นเหตุให้ตนต้องวิ่งหนีไม่คิดชีวิต นี่ก็คือเรื่องราวผีเปรตกลางกรุง ที่เรานำมาถ่ายทอดให้คุณฟัง และทุกวันนี้เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเปรตตัวนี้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ เพื่อนๆพอจะเดาออกไหม ว่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงไหน ลองคอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อยนะครับ